เมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่าใครได้ฟังการแถลงข่าวของทางด้านของศูนย์แถลงข่าวของทางกองทัพนะคะ
ครับ
ทางด้านของท่านโฆษกก็ยืนยันชัดเจนว่าถ้าเกิดว่าฝั่งสมเด็จฮุนเซนซึ่งเป็นผู้นำของกัมพูชาเนี่ยยังคงดึงดันและยกระดับภาวะสงครามกองทัพก็จะใช้มาตรการสูงสุดในการตอบโต้กัมพูชาเช่นเดียวกัน
ครับ
ซึ่งสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยมันก็เลยทำให้หลายคนมองว่าเอ๊ะหรือว่าหลังจากนี้สถานการณ์เรื่องไทยกัมพูชามันจะหนักขึ้นหรือไม่การประชุม จี บี ซี พรุ่งนี้จะสามารถจบไทยกัมพูชาได้จริงหรือเปล่าช่วงนี้เราจะพูดคุยกับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านต้อนรับพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะคะหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจและเป็นอดีตที่ปรึกษากองทัพภาคที่หนึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณหมิวคุณสำราญครับ
ครับพรุ่งนี้ จี บี ซี จะปิดจบได้ไหมท่านรังสี
คือขนาดเมื่อวานนี้ประชุมอาเซียนก็ยังไม่ได้ผลอะไรถูกไหมครับ
ครับ
โดยรัฐมนตรีต่างประเทศถูกไหมครับ ผมเชื่อว่าฮุนเซนวันนี้เนี่ยเขายังไม่ยอมง่ายๆนะครับเพราะว่า
อืม
งวดนี้เขาสูญเสียเยอะมากไม่ว่าจะเป็นด้านกำลังพล ด้านเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ถูกฝ่ายเราทำลายนะครับ เพราะนั้นถ้าฮุนเซน ยอมหยุดตอนนี้ผมเชื่อว่าเขาจะถูกล้มอ่ะ
เขาจะอะไรนะฮะ
เขาจะถูกเอาลงจากเก้าอี้
อ๋อ
จากอำนาจ
ครับ
ครับ
ครับ อืม ดังนั้นเขาเลยต้องรบต่ออย่างนั้นเหรอฮะหรือยังไงฮะ
ถูกครับเพราะว่าฮุนเซนตอนนี้ หลังก็ชนฝาแล้วนะครับแล้วเขาไม่มีทางเลือก
อืม
แล้ว ล่าสุดก็มีคนปล่อยข่าวว่าจะสังหารตระกูลฮุนถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ข่าวออกมาเป็นเป็นเป็นไวรัลของประเทศเราเลยเนี่ย
อืม
อืม
อันเนี้ยผมเชื่อว่ามีมูล
เหรอฮะ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยฮุนเซนเอาลูกเอาทหารไปนะเอาลูกผัวเข้าไปรบ ตายก็ไม่เก็บศพนะฮะไม่แล้วก็ไม่ยอมชดใช้นะฮะ
อืมอืม ครับ
ไอ้ที่เสียชีวิตสองเนี่ย คือ พวกมหาอำนาจทั้งสองประเทศนะว่าจีนกับสหรัฐก็กดดันเรื่องสแกมเมอร์อย่างหนักตอนนี้นะครับ
อืมอืม
สามเนี่ยผมเชื่อว่าไอ้พวกสแกมเมอร์ทั้งหลายเนี่ยที่มันถูกถล่มตึกเพราะฮุนเซนเนี่ยไปใช้ตึกของไอ้พวกสแกมเมอร์เนี่ยในการเป็นฐานกำลังทางทหารนะรวมทั้ง
ครับ
เป็นที่ซ่องสุมอาวุธเนี่ย
อืม
เพราะนั้นมันเป็นไปได้ว่าตอนนี้คนหลายกลุ่มเนี่ยต้องการล้มฮุนเซนแล้วโดยเฉพาะเบอร์รองๆที่อยู่ในประเทศครับ ที่รองจากฮุนเซนครับ
อ๋อ อืมเผลอๆเตียบันก็อาจจะแอบคิดอยู่ก็ได้นะทำมาเล่นไป
ถูกครับมันเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะวันนี้ สองพ่อลูกนี้ผมมองแล้วไม่เหลือเครดิตนะครับแล้วก็ความชอบธรรมที่จะอยู่ในประเทศกัมพูชาต่อ
อ๋อ แม้กระทั่งทุนเทาที่หนุนพ่อลูกอยู่ ก็น่าจะมีคำถามแล้วใช่ไหมครับ
มันแน่นอนอยู่แล้วก็หนึ่งตอนวันนี้เนี่ยมันประกอบอาชีพไม่ได้
อ๋อ
นะไอ้เรื่องสแกมเมอร์เนี่ย สองเนี่ย
อ๋อ
การที่ฮุนเซนเนี่ยเอาตึกพวกนี้มาทำเป็น
ฐานบัญชาการอืม
กองบัญชาการ เอามาซ่อนอาวุธเอามาปล่อยโดรนเนี่ย
ตึกเขาพังด้วย
มันก็ทำให้ถูกถูกทำลาย
อืม
เพราะนั้นผมว่าเป็นไปได้ว่าไอ้ที่ มีการปล่อยข่าวว่าจะฆ่าไอ้สองพ่อลูกเนี่ยมันมาจากหลายฝ่ายที่เขาเสียผลประโยชน์ในประเทศถูกไหมครับ
อืม อ๋อ อ๋อ ครับ อืม อ่านดูแล้วมันก็ <laughs> เขียนในเมืองไทยใช่ไหมท่าน เอ่อ
ครับ
ครับ
คือคือวันนี้เนี่ย เศรษฐกิจกัมพูชาเนี่ยคุณสำราญผมบอกให้เลยว่าเข้าข่ายล้มละลายแล้ว
ครับ เอ่อ
เศรษฐกิจใช่ไหมคะ
นะเพราะ
เศรษฐกิจอืม
ใช่ฮะเพราะว่ากู้ ไอ เอ็ม เอฟ ไปตอนนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ก็ยังไม่ปล่อยเงินกู้นะ
อืมอืม
แล้วก็ ตัวเศรษฐกิจภายในเนี่ยคนเนี่ยก็แห่ถอนเงินนะแล้วก็ไม่ถือเงินเรียวแล้วตอนนี้ไปถือเงินสกุลอื่น
ครับ
เพราะนั้นประเทศเนี่ยมันเข้าสู่สภาวะเขาเรียกว่าการคลังเนี่ย กำลังจะล้มละลายนะแล้ว
อืม
ประชาชนเองก็ตกงาน นะเพราะว่าภาคบริการก็พังภาคเกษตรก็พัง นะแล้วก็วันนี้น้ำมันเองก็ถูกตัดนะไม่ว่าจากในประเทศไทยที่จะผ่านทางช่องเม็กเราก็ดักไม่ให้ไปตอนนี้ทหารเรือก็ส่งเรือไปตรวจให้พวกเรือที่จะขนน้ำมันไปที่กัมพูชา
อืม ใช่ใช่
เพราะนั้นอีกไม่ช้าเนี่ยผมเชื่อว่ากัมพูชาจะมีปัญหาเรื่องพลังงาน
อืม ดังนั้น
แล้วเงินสกุลต่างประเทศก็ไม่มีที่จะสั่งเข้ามาด้วยนะ
อืม คือโดนปิดล้อมทุกทิศทางตอนนี้นะรวมทั้ง
ใช่ครับ
เรื่องสแกมเมอร์ด้วย
ถูกแล้วตอนนี้กองทัพอากาศเราก็เร่ง ที่จะโจมตีไม่ว่าจะเป็นคลังแสงไม่ว่าจะเป็นเส้นทางส่งกำลัง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางคมนาคมเพื่อตัดขาดนะ
อ่า
นะครับ แล้ววันนี้ทหารกัมพูชาสูญเสียเนี่ยผมคำนวณนะจากไอ้ห้าวันสี่คืนครั้งแรกนะฮะ กลับมาถึงกับกับศึกงวดเนี่ยผมเชื่อว่าเบ็ดเสร็จแล้วตายเป็นหมื่นคน
โอ้โหเป็นหมื่นแล้ว
ถึงเหรอคะ
เป็นหมื่นอยู่แล้วครับแล้วฮุนเซนมันถึงไม่เก็บศพนะฮะ ถึงวันนี้มันมีข่าวว่ากินศพนี่มันเน่าคลุ้งแบบตอนที่เป็นตอนที่ปราสาทตาควายใช่ไหมฮะแล้วก็จุดจุดที่ฮุนเซนมันลุกล้ำเราตอนเนี้ยนะไม่ว่าจะเป็นเนินสามห้าศูนย์ไม่ว่าจะเป็นปราสาทคณา
ไอ้ไอ้
หรือแม้ทั้งบ่อนท่าเส้นพวกนี้มันก็ถูกทำลายแล้วก็ถูกยึดคืนเกือบหมดแล้วนะครับ
อืมอ่า
ก็มันเป็นถึงมันพูดถึงอันนี้มันเป็นความล้มเหลวทางด้านบริหารของตระกูลฮุนแหละนะครับ
ครับถ้าในเชิงการทหารนี่ท่านรังสีคิดว่าการตอบโต้ของกัมพูชานี่พิกัดไหนที่เขาน่าจะ ออกแรงฮึดอีกสักรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้อย่างเมื่อวานก็
ก็คือวันนี้เนี่ยมันเล่นคือมันเอา
สระแก้ว
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยยิงเข้าที่หมายพลเรือนแล้วนะครับ
ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นความชอบธรรมแล้วที่กองทัพเราเนี่ยโดยเฉพาะกองทัพภาคหนึ่งเนี่ยมันจะต้อง ทำลายตึกคาสิโนมัน
อืม ใช่ใช่
เพราะว่าไอ้ตึกคาสิโนเนี่ยมันคือกล่องดวงใจของฮุนเซนถูกไหมฮะ
ฮะ
ถ้าเรามันยิงเข้ามาเพราะมันเอา บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดยิงเข้ามาใน
อืม
สระแก้วเราก็ควรที่จะยิงตึกมันคาสิโนนะครับ เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นได้เนี่ยฮุนเซนมันจะหยุด
อืม
เพราะอะไรมันจะต้องโดนพวกสแกมเมอร์กดดันมัน
ทีนี้เขาเอาเขาเอาคนไปอยู่ในตึกคาสิโนด้วยทำไงอ่ะท่านรังสี
ถูกไหมครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่า ก็ถือว่าอันนั้นเป็นที่หมายทางทหารเราก็สามารถทำลายได้อยู่แล้ว
อ๋อเราทำลายได้อธิบายได้ประมาณนั้น
ถูกครับ
อืม
ใช่แล้วจริงๆแล้วเราไม่ใช้ เอส สิบหก อ่ะเราใช้รถถังเนี่ยยิงตัดข้างล่าง
อ๋อ
ยิงที่ชั้นหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันก็ถล่มลงมานะครับ
อืม
เพราะอันนี้ฮุนเซนมันต้องรับผิดชอบถูกไหมครับมันจะมาประณามเราได้ไงเพราะในเมื่อมันใช้ตึกพวกนี้เป็นที่ตั้งทาง
อ่า
ทางทหารก็ถือว่าเป็นเป้าหมายทางทหารอันนี้เป็นหลักสากลอยู่แล้ว
อืม ครับครับ
ขนาดโรงเรียนอนุบาลเนี่ยคุณเอาอาวุธไปตั้งไว้เนี่ยเขายังสามารถที่จะ ทำลายโรงเรียนอนุบาลนี้ได้นะ
อืมอ่า
เพราะว่าถือเป็นที่ตั้งทางทหารเพราะว่าจริงๆ ฮุนเซนมันรู้อยู่แล้วนะตามกฎกฎกติกาแต่ว่ามันคิดว่าเราไม่กล้าทำไงเพราะนั้นเราควรจะจัดการมันไอ้ตึกเนี่ย
ครับ อืมอืมอืมนะ
คือต้องยิงให้มันถล่มลงมาอย่าไปแค่ทิ้งระเบิดเฉยๆ
อืมฮะ ให้
นะครับ
ต้องให้ถล่มทลายไปเลยประมาณว่า
ไม่พอมันถล่มแล้วตึกหนึ่งเนี่ยผมเชื่อไอ้ฮุนเซนมันต้องหยุดไล่พวกสแกมเมอร์เนี่ยผมเชื่อมันจะลอบฆ่าฮุนเซนเพราะมันเสียหาย
อ๋อ
แล้วรวมทั้งทหารมันก็มันก็จะไม่กล้าอยู่ที่ตึกนั้นถูกไหมครับ
อืมอืมอืม ดังนั้นเราจะพอจะอนุมานได้ไหมว่าเนี่ยจากความล้มเหลวทางเศรษฐกิจการต่อต้านจากประชาชนความสูญเสียของพี่น้องประชาชนคุณเซนไม่ได้เหลียวหลังไม่ได้ดูแลนะ ทุนสแกมเมอร์เขาก็พังทลายเหล่านี้ไอ้สัญญาณเหล่านี้คือ
ครับ ครับ
เกิดเป็นสัญญาณที่จะสังหารฮุนเซน ฮุนเซนเลย
ถูกครับมันก็เป็น
ฮุน ฮุนเซนเลยต้องตอบโต้เราแถลงการยาวเหยียดเมื่อวานนี้ประมาณว่า
ถูกฮะเพราะว่าแบบนี้ไอ้ผู้นำเผด็จการเนี่ยที่มันบริหารประเทศล้มเหลวนำประเทศสู่หายนะประชาชนเดือดร้อนนะ มันไม่มีใครอยู่ได้เพราะว่าจริงๆอ่ะความชอบธรรมอ่ะมันไม่มีอยู่แล้วตั้งแต่มันเป็นผู้นำเผด็จการแต่ที่มันอยู่ได้ตอนนั้นเพราะว่ามันสามารถปกครองบ้านเมืองได้โดยที่ประชาชน
อืม
หรือ พวกบริวารมันยังอยู่ได้ถูกไหมครับ
ครับ
แต่แต่พอมันมันบริหารบ้านเมืองแบบว่าไม่สามารถที่จะบริหารบ้านเมืองได้ คือเกิดกลียุคทั่วหย่อมย่าฮะทหาร ทหารตัวเองรู้ว่าสู้ไม่ได้อาวุธสู้ไม่ได้ก็ยังดันทุลังส่งมาตาย
อืม
มันก็เลยหมดความชอบธรรม
ฮะ
ถูกไหมครับ
ครับ ดังนั้นการประกาศสู้ของฮุนเซนก็คือมันมาจากสัญญาณการที่จะถูกสังหารนั่นเอง เพื่อแสดงความกล้า
ก็คือก็คือเอาง่ายๆวันนี้คุณเซนสู้เนี่ยสู้ผมว่าเป็นวาระสุดท้ายแล้วของคุณเซน
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งไม่สามารถผมว่าอยู่ได้อีกไม่นานอ่ะแล้วก็ พวก รายได้ของประเทศที่มันตกต่ำ ได้ขนาดนี้คนว่างงานได้ขนาดนี้นะครับ มันไม่สามารถที่จะพยุงประเทศนี้ได้
อืมฮะ คิดว่าผู้นำคนใหม่จะเป็นคนเดิมไหมที่ท่านรังสีเคยวิเคราะห์
ผมมองแบบนี้ระหว่างจีนกับสหรัฐใครจะกดปุ่มก่อน คือถ้าสหรัฐเนี่ยผมมองเนี่ยเขาเขาสนับสนุนสมรังสีอ่ะเขาจะใช้วิธีคือ uprising ก็คือให้ประชาชนขับไล่ฮุนเซน
อ๋ออ๋อ
แต่ถ้าเป็นจีนเนี่ยผมมองว่าจีนจะจะใช้ กองทัพลาวลุกเข้าประเทศ
โอ้
โดยการ back up ของเวียดนาม
อืม อืม
เป็นเป็นไปได้ครับเพราะว่า อย่างสหรัฐเนี่ยเขาเขาก็ มีของเขาวิธีหนึ่งจีนเขาก็มีวิธีของเขา
แล้วสุดท้าย
อยู่ที่ว่าสองชาติมหาอำนาจเนี่ยใครใครจะกดปุ่มก่อน
คำถามนั่นแหละใครคิดว่าใครจะกดก่อนนะ ดูอาการ
ผมมองแบบนี้ถ้าความได้เปรียบจริงๆนะ คือสมรังสีเนี่ยอยู่ต่างประเทศ มันอยู่ไกลมาก
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นแค่นักการเมืองคนหนึ่ง แต่อย่าลืมว่าเตียบันเนี่ยเขาคุมกองทัพมา แล้วก็ระยะเวลาไม่ได้แพ้ว่าไม่ไม่ได้แพ้ตอนที่ฮุนเซนเป็นนายกนะ ผมเชื่อว่าเขามีบารมีอ่ะ
น่าจะเป็นเตียเซยฮา
โอกาสที่เขาจะล้มฮุนเซนได้ผมว่าสูงสูงกว่าสมรังสี
อ๋อ สูงกว่าสมรังสี
ครับ
อืม
แต่เขาก็สนิทกันไม่ใช่เหรอคะ
มันสนิทกันไงก็ช่างครับแต่ว่าที่ผมบอกอะครับ ถึงเวลาเนี่ยมันเข้าสถานการณ์คับขันเนี่ย ของบางอย่างมันก็ต้องจำเป็นต้องทำถูกไหมครับ
อืม
ก็เหมือนก็เหมือนยุคจอมพลสฤษดิ์กับพลเอกเผ่าศรียานนท์ นะก็เป็นเพื่อนกัน แต่ถึงเวลามันก็ต้องเลือกอะถูกไหมครับ
ครับ
หรืออีกมีหลายคู่กรณีที่ว่า ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาแต่ถึงเวลาที่มันจะต้องตัดสินใจ นะมันมันมันก็อยู่ได้แค่ฝ่ายเดียวนะครับ
อืมครับ เอาละครับ
อืม
น้องเหมียว จี บี ซี พวกนี้สรุปว่ายังไงท่านรังสีคิดว่าก็คงจะไม่น่าจะทำให้เราเพลี่ยงพล้ำอะไรนะ
ก็ ก็คงเหมือนเดิมครับ
อืม
ก็คงเหมือนเดิมก็คือเสียงงบประมาณเสียเวลา
<laughs> เลยฮะ
ไม่จบเหรอคะ
ครับ เพราะว่ามันคุยมากี่รอบแล้วถ้ามันคุยรู้เรื่องนะคุณสำราญคุณหมิว มันคุยกันไม่เกินสองสามครั้งมันก็จบแล้วนี่เราคุยมากี่สิบปีแล้ว
อืมอืมเอา
แล้วผมเห็นมันคุยทีไรมันก็ละเมิดทุกที
เอาถ้าละเมิดอีกก็จัดการอีกว่ากันต่อไป
ค่ะ
นะฮะ
ไอ้ จี บี ซี อาร์ บี ซี เจ บี ซี เนี่ยผมมองว่าเป็นการต่ออายุให้ฮุนเซน
อ๋อเลย
อ้าวก็เข้าสู่โต๊ะเจรจาก็ซื้อเวลาไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ
แต่สุดท้ายมันก็ต้องคุยหรือเปล่าคะท่านรังสีคะ
ไม่อะผมว่าไอ้การคุยกับแบบฮุนเซนเนี่ยมันต้องคุยลักษณะเรียกว่า นายกกับนายก แล้วก็คุยกันในแบบ ไม่ไม่ใช่มาผ่านในหลายขั้นตอนแบบ อาร์ บี ซี แล้วก็ จี บี ซี แล้วก็ เจ บี ซี นะมันไม่ใช่อ่ะผมว่ามันผิดแล้ว
อืม
คือไอ้คนที่คิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยผมว่า มันใช้ไม่ได้ คือระดับแบบนี้นะอ้าวรัฐมนตรีต่างประเทศคุยกันหนึ่งครั้งเสร็จแล้วนายก มานั่งหัวโต๊ะในครั้งที่สองมันก็น่าจะจบแล้วอ่ะถูกไหมครับ
แต่เมื่อแต่พรุ่งนี้เขาจะ
ผมไม่เห็นมันจะต้องใช้คณะกรรมการขนาดนี้เลย
แต่พรุ่งนี้เขาจะคุยกันเรื่องของการทหารจริงๆการหยุดยิงจริงๆว่าจะหยุดหรือไม่อยู่จะหยุดไหมประมาณนี้ภาษาที่ที่ทางรัฐบาลสื่อสารมานะเดี๋ยวค่อยดูกันวันพรุ่งนี้ดีกว่าท่านรังสีแล้วโอกาสหน้าเราได้คุยกัน
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่า
ได้ครับได้ครับ
ขอขอน้องหมิวขอคำถามส่งท้ายนิดหนึ่ง
เรื่องการเมือง
ครับ
การเมืองการเมือง
ได้ข่าวว่าส่งผู้สมัครนี่เกือบครบทุกเขตเลยเหรอคะ
ก็ผมส่งประมาณสามร้อยหกสิบเขตนะจากสี่ร้อยเขต
โอ้โห
จากสี่ร้อย
ตัวปาร์ตี้ลิสต์นี่ผมผมส่งเต็มร้อยนะครับ
เต็มร้อยเลย
ครับ
มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะ
ก็แบบนี้ด้วยด้วยนโยบายของผมเนี่ยคือวันนี้วิกฤตเศรษฐกิจเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศนะแล้ว สี่นโยบายทั้งสี่ข้อผมเนี่ยฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วก็ปราบคอร์รัปชันเนี่ยผมเชื่อว่าโดนใจประชาชน แล้วที่ผมส่งขนาดนี้คือผมต้องการเสียงข้างมากจริงๆนะครับเพราะว่าไอ้นโยบายผมเนี่ยมันขัดผลประโยชน์คนเยอะ
โอเค โอเคทีนี้
ถ้าผมไม่มีผมไม่ได้เสียงข้างมากนี่ไม่มีโอกาสได้ทำ
โอเคครับทีนี้นี่เอาแคนดิเดตนายกเต็มสามคนไหมหรือว่าคนเดียว
ตอนนี้ยังมีผมคนเดียวครับ
จะหาเพิ่มไหมหรือว่าไม่จำเป็นแล้วคนเดียวพอ
ผมมองแล้วนะจริงๆนะมันไม่จำเป็นต้องสามคนหรอก
โอเค
นะครับ คนเดียวก็จบแล้วถ้าเกิดว่าตั้งใจทำงานแล้วแล้วก็มีแผน
โอเคครับเอาตามนี้ก่อนวันนี้นะตอนนี้มี
ได้ครับขอบคุณมากครับคุณสำราญคุณหมิวครับ
ครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ
คนเดียวคนเดียว
พลเอกรังสีนะคะ
พอดีรังสีกิติยานทรัพย์แหม่
เดี๋ยววันหลังเราต้องให้เวลาท่านเต็มๆประเด็นเรื่องการเมืองบ้าง
อยากฟังเหมือนกันนะสี่ข้อนโยบายเป็นยังไงบ้าง
เพราะคนเขาแซวกันว่าชื่อพรรคเศรษฐกิจแต่ว่านโยบายที่เราเห็นส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องไทยกัมพูชา
นโยบายรบรบเขมร
เออเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวเชิญท่านมาสัมภาษณ์ใหม่นะคะนี่คือทั้งหมดของจับตาประเทศไทยนะคะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ